สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวอุดรคือเก่ามื้อนี้ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นะมื้อนี้ ต้มปลาข่อ ต้มปลาข่อใหญ่ ใส่มดแดงครับ เห็นไหมครับ ปลาไข่ เห็นไหมครับนี่ไข่ ต้มปลาข่อใหญ่นั่งไปกรีดยางมาแล้วก็มาเฮ็ดต้มปลากินอยู่นี่ เข้าในสวน นี่ครับผม ของแซ่บมันอยู่นี่แล้วครับ อยากกินยามใดก็ตึกเอาปลาข่อใหญ่ ปลาไร่ปลานาเรา นี่ครับผม แซ่บๆนัวๆชิมแล้ว นัวแล้ว ไข่มดแดงก็ใส่แล้ว ได้มาสองสามรังนั่นไข่มันตกแล้วเด้เบิ่งทรง ตกอยู่ข้างล่างครับเบิ่งไข่ปลา นี่ครับผม ช่วงนี้ปลากำลังจะเริ่มวางไข่นะครับผม ถ้าฝน มากินนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ พู้นเป็นตาแซ่บคนหลายมันสิมุ่น เดี๋ยวบ่าวอุดรซิมจะเข้าก่อนนะ คักขนาดครับ ผมก็ตำบักหุ่งมันกำลังตำบักหุ่ง แอล เค ลอนดอนกำลังตำบักหุ่งอยู่นี่ นี่ครับ บรรยากาศโคกหนองนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนฮ้อน พุ่นป่ายาง ป่ายางของเขาเจ้าดอก มื้อนี้ว่าจะลงเอาปลา ขึ้นขาย นี่ครับ ไปกินข้าวก่อน กินข้าวแล้วจั่งสิค่อยสิเอาลงครับ ไปฮอดพุ่นน่ะ นี่ครับ ย่างไปมันตื่นบ่าวอุดรแตกสวดรถเด้ในป่า นั่น แต่สงสัยเพิ่นอันนั้นอยู่แล้ว นี่ครับ อันนั้นเป็นแหนแดง เอาปล่อยลงกินบ่หมด บ่อแหนแดงอยู่พู้นครับ บ่อแหนแดงอยู่ทางพู้นแล้วบ่อปลาเข็งใหญ่อยู่พู้นครับผม บ่อนมีตัวใหญ่ แต่เห็นย่างมากเป็นจั่งซี้แหละครับ เริ่มมาแล้ว มันแท้ตีกระปุง ยามมื้อเช้าให้อาหาร แตกสวดๆมาโลดนี่ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ ในบ่อนี่ครับผม บ่อ ข้างหลังก็มีปลา หลายชนิด มื้อเช้าเขาเจ้ามาถามเอาพันธุ์ปลา เพราะปลามันออกลูก ออกลูกหลายผม ก็เลยสิขายให้เขาเจ้า จักห้าร้อยกว่าตัวปลานิล เขาเจ้ามาสั่งมื้อเช้านี่ นี่ครับ อยู่แบบง่ายๆส่ำนี้นะครับผม ปุ่น ปลาข้าวโพด มื้อแลง เจลงไปเบิ่งอีกอยู่กำลังปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงพุ่น ปล่อยลงแหน่แดงแหน่ปล่อยบ่อพุ่นบ่อนี่แหน่นะครับผม เพราะน้ำมันก็แห้งเพราะหยัง เพราะว่าช่วงไอ้ หม้องบ่าวอุดรอยู่นี่มันเป็น บ่มีแหล่งน้ำครับผมมีมีแต่แหล่งน้ำของบ่าวอุดรผู้เดียวมันก็เลยบกเร็ว เอาผักบุ้งมาให้มันกิน ออกขายปลาซุมื้อกำลังก่อสร้างคือกันเฮ็ดเรือน ยากครับยากหลาย มื้อนี้ก็มาจากสวนยางก็ไปเข้าป่ามัน ซื้อป่ามันเขาเจ้าไว้ก็ ไปเบิ่งไปแยงธรรมดา ครับผมปู๊น ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนบ้านเราบ่คือหิมะ ทางเมืองนอกดอก <laughs> เอาละครับมากินข้าวบัดนี้กินข้าวครับ กับต้มปลานั่นล่ะ เดี๋ยวเกียรติน้องดอนเพิ่นกำลังตำบักหุ่งอยู่ นี่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม